สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาพบกับเราอีกครั้งครับสำหรับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิป เรียกว่าเป็นด้านมืดของฟ่านเสียนแล้วกันว่ามีอะไรบ้างครับเราก็ไปดูกันนะว่าเขามีด้านมืดอะไรบ้าง อย่างเหตุการณ์แรกครับ ก็คือการไปกระทืบกัวบอกคุณเนี่ยเพื่อหาเรื่องเรียกว่ายกเลิกงานแต่งงานกับหลินวันเอ๋อนั่นเองนะครับซึ่งฟ่านเสียนเนี่ยก็ไปดักกระทืบกัวบอกคุณเนี่ยซะเละเลยแล้วก็ เรียกว่าจะใช้เหตุการณ์เนี่ยเพื่อที่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ต้องแต่งงานกับหลินวันเอ๋อนั่นเองนะครับ
ก็ต่อเป็นพฤติกรรมที่ ไม่ค่อยเห็นในพระเอกในหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็สิ่งต่อมาจะเป็นการเรียกว่าพยายามไปล่วงเกินหลินว่านเอ๋อต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยตัวของฟ่านเสียนเนี่ยไม่รู้นะครับว่าตัวของแม่น้ำไก่ที่เขาเจอในศาลเจ้าชิงเนี่ยเป็นคนเดียวกับหลินว่านเอ๋อที่เขาจะแต่งงานด้วยดังนั้นเขาเลยคิดใช้แผนการที่เรียกว่าไปล่วงเกินตัวหลินว่านเอ๋อนะครับทำให้ต้องมีการยกเลิกงานแต่ง
ซึ่งเหตุการณ์นั้นครับก็เป็นการคิดแล้วก็วางแผนในซีรีส์ก็มีให้เห็นนะที่เขาวางแผนอย่างดีอย่างดีแล้วสุดท้ายเนี่ย เขาก็ไม่ทำตามแผนการนี้เพราะเขารู้ว่าคนที่เขาชอบเนี่ยคือหลินมันเอ๋อนั่นเองนะครับ แล้วมีอีกเหตุการณ์หนึ่งครับก็คือตัวฟ่านเสียนเนี่ย ได้เรียกว่าทรมานซือหลี่ลี่นะครับโดยการ จับไปที่คุกสำนักตรวจสอบเนี่ยแหละแล้วก็มีการข่มขู่ต่างๆนานาทั้งว่าจะเอาไปขังในห้องแคบ หรือว่าให้ซือหลี่ลี่เนี่ยกินยาพิษฆ่าตัวตายรวมถึงว่า ทรมานโดยการหักนิ้วซือหลี่ลี่นั่นเองนะครับก็จะบอกในซีรีส์เนี่ยไม่มีให้เห็นแต่ว่าในนิยายก็จะมีเหตุการณ์นี้แหละที่บรรยายไว้นั่นเองนะครับ
ซึ่งต่อมาจะเป็นการเรียกว่า หักขานะครับใต้เท้าเซลเอิญก็ต้องบอกว่าถ้าในตัว นิยายเนี่ยมีการอธิบายอย่างชัดเจนว่ามีการทรมานเซลเอิญนะครับฉีดยาพิษเข้าไปหักขา เพื่อทำให้เซลเอิญเนี่ยเข้าใจว่าเขาเนี่ย มีหนทางที่สามารถรอดได้เหมือนกับเป็นการปล่อยไปแหละแล้วก็มีการตามจับอีกทีนึงเพื่อที่สามารถสังหารเซลเอิญได้แต่สุดท้ายด้วย แผนการต่างๆก็ทำให้ตัวของฟ่านเสียเนี่ยต้องช่วยเหลือเซลเอิญแทนต้องบอกว่าเป็น พฤติกรรมครั้งนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเหมาะกับตัวเป็นคนที่เป็นพระเอกสักเท่าไหร่ เหมาะกับเป็นตัวโกงซะมากกว่านะครับการใช้แผนการร้ายต่างๆใช้พิษนะครับการทรมานผู้คน
แล้วก็ อีกเหตุการณ์นี้ครับก็ใช้ยาปลุกสลัดว่าปลุกเซ็กเนี่ยกับไหถังนั่นเองนะครับแล้วก็ให้พยัคฆ์พิทักษ์เนี่ย ลุมนะครับก็เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ว่าตัวฟ่านเสียนเนี่ยไม่สนวิธีการจริงๆนะครับเป็นเขาเรียกว่าถ้าเขาไม่ใช่พระเอกเนี่ยก็จะสงสัยว่าไอ้คนนี้มันเป็นตัวร้ายหรือเปล่า ก็คือมันเป็นพฤติกรรมของคนที่ไม่ใช่สุภาพบุรุษหรือพระเอกสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เลือกวิธีการแต่ว่าอย่างว่าเขาเป็นพระเอกอ่ะก็ไม่มีอะไรผิด
แล้วต่อมาคือเหตุการณ์ที่ว่าตัวเขาเนี่ย ส่งลูกน้องนะไปสังหารผู้เฒ่าก้งเฟิ่งต้องบอกว่าผู้เฒ่าก้งเฟิ่งเนี่ยเป็น เหมือนกับคนเป็นผู้อาวุโสนะครับเป็นคนที่ดูแลตัวของเชฟทีเฟยมาเนี่ยแหละเป็นคนที่เชฟทีเฟยต้องเคารพนับถือการที่เขาจะ ปลีกตัวจากการเป็นโจรแดนเจียงหนันเนี่ยมาเป็นพ่อค้าเนี่ยก็จำเป็นต้องคุยกับตัวพ่อเข้าก้งเฟิ่งคนนี้ต้องบอกว่าตัวผู้เฒ่าก้งเฟิ่งเนี่ยในตัวซีรีส์ยังไม่มีถึงเพราะว่าเป็นตอนที่ว่าตัวของ ฟ่านเสียเนี่ยไปแดนเจียงหนันแต่ถ้าในตัวนิยายแน่นอนครับผู้เฒ่าก้งเฟิ่นเนี่ย ก็โดนลูกน้องของฟ่านเสียเนี่ยส่งไปสังหารไปเก็บต้องบอกว่าเป็นพฤติกรรมที่เรียกว่าก็ไม่เหมือนกับพระเอกเหมือนกันนะครับทำทุกอย่างเพื่อให้ได้แผนลับ ได้ผลลัพธ์นะครับที่ตัวเองต้องการ
อีกเหตุการณ์หนึ่งครับก็คือ ฆ่าผู้คุมโรงงานนั่นเองรวมถึงหัวหน้าคนงานบางคนด้วย ก็บอกว่าเป็นการที่ว่าลงมือเนี่ย โหดเหี้ยมแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยคือวางแผนแล้วว่ายังไงก็ต้องฆ่าแน่นอนไม่มีการลดโทษใดทั้งสิ้นนะครับแต่บางคนเนี่ยมันก็สมควรตายจริงๆนะในบรรดาหัวหน้าคนงานหรือว่าตัวผู้คุมโรงงานเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นวิธีการที่เรียกว่า ตัดตอนเลยตัดรากถอนโคนเลยทีเดียวก็เรียกว่าไม่ให้ใครเนี่ยสามารถถือได้นั่นเองนะครับก็บอกว่าเป็นพฤติกรรมที่ค่อนข้างเหี้ยมโหดจริงๆนะครับ
แล้วต่อมาก็เป็นการไปลอบสังหารแม่นางคนหนึ่งเป็นการฆ่าผู้หญิงนี่แหละนะครับตัวฆ่าแม่นางหยวนเมิ่งต้องบอกว่าคือแม่นางหยวนเมิ่งเนี่ยก็เป็นคนที่ร้ายคนนึงแหละแต่ว่าด้วยความผิดของเขามันถึงกับต้องตายหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปพิจารณาเองแต่ว่าแน่นอนแหละคนที่ลงมือในครั้งนี้ก็คือตัวฟ่านเสียนไปสังหารด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่าตัวแม่นางหยวนเมิ่งเนี่ยจะไม่ได้ตายด้วยน้ำมือของตัวฟ่านเสียนเนี่ยมีการกินยาพิษเข้าไปแต่ว่า ตัวฟ่านเสียนเนี่ยที่แม่นางหยวนเมิ่งตายแล้วก็มีการแทงเขาอีกซ้ำอีกเนี่ยพยายามทำหลักฐานให้ดูว่า เขาเป็นคนทำ ก็บอกว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเป็นสุภาพบุรุษสักเท่าไหร่ไม่ค่อยเหมือนพระเอกเรื่องอื่นๆที่เราเคยเห็น
เพราะเขาเป็นพระเอกสาย dark นั่นเองนะครับสำหรับฟ่านเสียนใน นิยายนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือ จะจัดการตระกูลหมิงเนี่ยเรียกว่าแบบตัดตอนไปเลยแต่ดีว่าที่ตัวของเย่หลิวหวินเนี่ยมาขัดขวางไว้ซะก่อนก็คือ ตัวฟ่านเสียนเนี่ยต้องการนำทหารม้าเฮยฉีเนี่ยมาบุกตระกูลหมิงแล้วก็ฆ่าสังหารทุกคนให้หมด แล้วก็ยึดอำนาจนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเขาทำจะถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ค่อนข้างที่จะโหดเหี้ยมจริงๆ คือถ้าเกิดว่าบุกมาฆ่าเนี่ยถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยอาจจะถูกทหารม้าเขาเนี่ยฆ่าจนเกลี้ยงเลยก็ได้ ก็เรียกว่าเป็นการตัดตอนตระกูลหมิงไปเลยก็ต้องบอกว่าเขาก็เป็นพระเอกครับที่สามารถใช้วิธีที่โหดเหี้ยมได้ แต่ก็โชคดีครับที่เขาไม่ได้ลงมือใช้วิธีการนี้นั่นเองนะครับเพราะปรมาจารย์เนี่ยเย่หลิวหวินเนี่ยมาขัดขวางซะก่อนนั่นเองนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับพูดถึงตระกูลหมิงก็คือ ลูกคนที่6ของตระกูลหมิงเนี่ยแหละโดนตัวของฟ่านเสียนนะครับยัดข้อหาต่างๆจนทั้งสุดท้ายก็คือมีการคุมขังแล้วก็นำไปอยู่นอกเมืองนะครับเรียกว่าเป็นการ ตัดแขนขาของตระกูลหมิงอย่างสิ้นเชิงนะครับเป็นการกดดันต่างๆนี่แหละก็คือคนที่ซวยคือคน ตระกูลหมิงคนที่6เนี่ยแหละซวยไปโดนยัดข้อหาไป
แล้วก็ อีกอันหนึ่งครับก็คือการ ขู่ฆ่าครับคนที่จะแต่งงานกับไหถังนั่นเองครับก็มีเหตุการณ์เนี่ย ที่ว่าไหถังเนี่ยต้องไปแต่งงานกับคนอื่น <laughs> ฟ่านเสียก็จะใช้วิธีเด็ดขาดคือประกาศไปเลยว่า ถ้าใครแต่งงานกับไหถังเนี่ยเขาจะฆ่าคนนั้น แล้วก็ประกาศว่าไหถังเนี่ยคือผู้หญิงของเขาคือไหถังเนี่ยห้ามแต่งงานแน่นอนตลอดชีวิตเนี่ยนอกจากจะแต่งกับฟ่านเสียนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นวิธีการที่ค่อนข้างที่ โหดเหี้ยมอยู่เหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่าเขาเป็นพระเอกเนี่ยสาย dark จริงๆนะถ้าเขาไม่ติดว่าเป็นพระเอกเนี่ยก็จะเป็นตัวร้ายเลยก็ได้สำหรับตัวของฟ่านเสียนั่นเองจากการใช้ เหตุผลเนี้ยในการที่ทำเพื่อประโยชน์ตัวเองนะครับและอีกข้อนึงครับสำหรับตัวฟ่านเสียนเนี่ยเขาก็เหมือนกับเป็น เรียกว่านักการเมืองคนหนึ่งนะครับที่ทำประโยชน์ให้กับแคว้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะมากแต่ก็สำหรับ นักการเมืองเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ขาวสะอาดหมดจดอยู่แล้วมันก็ต้องมีสีดำบ้าง แล้วตัวฟ่านเสียนเนี่ยก็ใช้วิธีการที่ว่า จัดการเหมือนเดิมครับคือ ยักยอกเงินหรือว่าค้าของเถื่อนเนี่ยดึงเงินบางส่วนเนี่ยเข้าตัวเองก็ไม่บางส่วนนะแต่ก็เยอะอ่ะก็คือแบ่งกับฮ่องเต้เป่ยฉีแล้วคนละครึ่งนี่จะเป็นเงินที่เรียกว่ามหาศาลอยู่ในการ ค้าของเถื่อนครั้งนี้ที่ฟ่านเสียนเนี่ยคิดค้นขึ้นมานะครับแล้วก็ มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็คือ ไปดักฆ่าแม่ทัพทหารเรือนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการฆ่าเขาเนี่ยฆ่าตอนแม่ทัพเนี่ยกำลังนั่งปลดทุกข์อยู่ในห้องน้ำนั่นเอง ฟ่านเสียนก็เหมือนเดิมครับก็ไม่มีเรียกว่ามีปี่มีขลุ่ยอะไรเท่าไหร่ก็คือ คุยคุยคุยไปสักพักก็เอามีดแทงเลย ก็เหตุผลในการฆ่าเนี่ยเพื่อต้องการที่จะยึดอำนาจตรงเนี้ยแล้วก็เอาอำนาจตรงนี้ส่งให้ลูกน้องเขานั่นเองเพื่อให้ลูกน้องเขามีผลงาน ก็เลยจัดการเนี่ยตัดตอนในการฆ่าเพราะเหตุผลอีกอันหนึ่งก็คือเขาไม่ต้องการเสียเวลาสืบใดทั้งสิ้นก็คือฆ่าไปเลยให้มันจบๆไปเลยแค่นั้นเองนะครับ ก็สำหรับเนี่ยครับก็คือด้านมืดของฟ่านเสียทั้งหมดบางทีก็แอบคิดนะว่าตัวเขาเนี่ยถ้าไม่ใช่พระเอกเนี่ย มันจะ อาจจะเป็นตัวร้ายก็ได้แต่ว่าเรื่องนี้เขาอาจจะเป็นแค่ตัวนำเรื่องเฉยๆไม่ใช่พระเอกก็ได้ เพราะว่าหลายๆพฤติกรรมเนี่ยก็คือเขาเป็นพระเอกสายดาร์กจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแล้วเรามี Facebook Fanpage วิจารณ์แหลกครับก็อย่าลืมไปกดติดตามมันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ